ขอบคุณค่ะ
ร้านนี้เริ่มกินมือแล้ว
สิบบาทจ้า
สิบบาท ซูชิ สิบแถมหนึ่ง อะไร ว่าไงเจ๊ อะไรอ่ะ
คุณจะเอาอะไร
นี่จะไปคีบแล้วนี่ไง
อ๋องั้นว่าจะเอาสาหร่าย หรือไม่เอา
สาหร่ายค่อยเดี๋ยวค่อยเอาวันอื่น
ฮะ ทำไส้กุ้งก่อน ปลาทำไงอ่ะ อืมเราทำนี่กัน
ทำซูชิสดๆเลยเนี่ย ทำเองกับมือ ไหนเนี่ยนะ นึกว่าใส่หมดเลยสามอย่างสองอย่าง
อืม
นึกว่าใส่หมดเลย
ใส่มันยังไม่ถึงไส้มัน อันนี้ทำไส้สาหร่ายก่อนไง สาหร่ายก่อน
สาหร่ายกับอะไรอ่ะ
สาหร่ายกุ้งแล้วก็ปูอัดไง ไอ้พวกที่แคลิฟอร์เนียยังไม่ได้ทำ
อืม ไอ้ที่มันจะเป็นวงใหญ่ๆอะนะ
อ๋อยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ถึง
ยังไม่ได้ทำใช่ไหม
step มัน
อ๋อแต่มีใช่ไหม
มีที่
อ๋อ
ต้องรอ เอาอย่างอื่นลงไปให้มันหลากหลายก่อน
เพิ่งมา เดี๋ยววันหลังจะได้มาสายวันนี้
มาเจ็ดโมงพอดี
<laughs> เจ็ดโมงใช่ไหมเจ็ดโมงครึ่ง
อืม โมงครึ่งผมเลิกทำปั้นแล้ว
อ้าว
เอาจริงเจ็ดโมงครึ่งเลิกปั้นแล้วเพราะว่าลูกค้ามีเวลาแค่จำกัดไงเวลาเราขายของ ปั้นเยอะไม่ได้
อ๋อโอเค เดี๋ยวรอ เราจะได้รู้เชิงวันนี้ไม่รู้เชิงไม่ได้ตั้งใจ
อืม
เดินหาอ้าวเจอ
ก็บอกว่าขายเช้าไง
ก็ว่าจะกินแต่วันเสาร์ไงว่าเอ๊ะปิดแล้วก็เลยงงว่าขายตรงไหนยังไงเช้า
เสาร์หยุดไปธุระมา
เออ
ข้าวนี่นุ่มมาก เห็นไหมร่วนด้วยอร่อย
ข้าวอุ่นๆนี่เชฟนะ
ข้าวอร่อย ข้าวอร่อยก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว
เชฟคนไทยปั้นเองกับมือนะชูชิ
ฝึกปั้นนะเนี่ยหัดฝึกฝึกใหม่นะเนี่ย
<laughs> อะไรนะสูตรใหม่
ฝึกฝึก
<laughs> ฝึกใหม่โอ้โห
อืม ปั้นไม่เก่งหรอก
โอ้โห
นี่ปั้นแค่ พอแล้วหน้ามันออกเฉย
ปั้นไม่เก่งอะ
อืมไม่เก่งหรอก
แต่ทำแต่ทำอาหารเก่งใช่ไหม เตาหงเตาหลิวนี่เห็นควงอยู่เรื่อยเลยเวลาทำอะ
ไม่รู้ อืมพูดไปเรื่อย
เออ ขวดนมขวดซอสนี่มีหมุนก่อนบีบด้วยนะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อืม เวลาเยอะก็แล้วแต่
เออ ไปเลือกซูชิแล้ว
อืม
เดี๋ยวโจ๊กเย็นหมด
ไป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 เลือก
กินไม่อร่อย
ใช่ใช่
ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยววันหลังมาเจ็ดเจ็ดโมงเนี่ย มากินชูชิหน่อยครับ
เอาเลือกเลยจ้า
เราเลือกเองใช่ไหม
ได้เลือกเลยจ้าเอากล่องเล็กกล่องใหญ่
ไม่รู้เดี๋ยวลองคีบดูก่อน <laughs> ไม่รู้จะกล่องเล็กกล่อง เดี๋ยวไว้ตรงนี้ได้ได้ใช่ไหม
ได้อะคีบคีบมาเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ปลาด้วยเนี่ยนี่ปลาซาบะเหรอ
ใช่แล้วเอาดิบ
อันนี้อะไรเบคอน
เบคอน
อืม ต้องห่อใส่กระดาษด้วยใช่ไหมเนี่ย
น่าจะกล่องใหญ่แล้วล่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกกล่องกลางมั้ง
กล่องกลางก็หกคำก็หมดแล้ว
เท่าไหร่แล้วอะ
อืม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
วันนี้จะลอง
แปด เก้า
เก้า
สิบ สิบเอ็ด ตามสัญญา เชฟลุงบอกให้สิบสาม
โอ้โห
อ่า
ขอบคุณครับ
อ่าตามสัญญาเชฟบอกให้สิบสามก็สิบสามอ่าโอเค
ตามสัญญาเชฟโอ้เชฟดูนั่นนะเนี่ย
อ่า กินจนอิ่มจน จุกไปเลย เอาอันนี้